พอใจหยุดนิ่งถูกส่วน เห็นเป็นกายธรรมพระโสดาละเอียด หน้าตักสิบวา สูงสิบวา เกศดอกบัวตูมใสหนักขึ้นไป ใจของกายธรรมพระโสดาละเอียด หยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายธรรมพระโสดาละเอียด ภาวนา หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส พอใจหยุดนิ่งถูกส่วน ปรากฏเป็นดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน นำใจไปหยุดนิ่งที่กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานของกายธรรมพระโสดาละเอียด ภาวนา หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส พอใจหยุดนิ่งถูกส่วน ปรากฏเป็นดวงศีล นำใจไปหยุดนิ่งที่กลางดวงศีลของกายธรรมพระโสดาละเอียด ภาวนา หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส พอใจหยุดนิ่งถูกส่วน ปรากฏเป็นดวงสมาธิ นำใจไปหยุดนิ่งที่กลางดวงสมาธิของกายธรรมพระโสดาละเอียด ภาวนา หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส พอใจหยุดนิ่งถูกส่วน ปรากฏเป็นดวงปัญญา นำใจไปหยุดนิ่งที่กลางดวงปัญญาของกายธรรมพระโสดาละเอียด ภาวนา หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส พอใจหยุดนิ่งถูกส่วน ปรากฏเป็นดวงวิมุตติ นำใจไปหยุดนิ่งที่กลางดวงวิมุตติของกายธรรมพระโสดาละเอียด ภาวนา หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส พอใจหยุดนิ่งถูกส่วน ปรากฏเป็นดวงวิมุตติญาณทัศนะ นำใจไปหยุดนิ่งที่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะของกายธรรมพระโสดาละเอียด ภาวนา หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส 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 หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ใสในใส